สวัสดีค่ะที่รักทุกท่าน จากคลิปที่แล้วนะคะ เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าชีวิตคืออะไร ประกอบไปด้วยอะไรบ้างถึงเรียกว่าชีวิต และชีวิตนี้ดำรงอยู่ด้วยอะไร จึงสามารถใช้ชีวิต มีชีวิตอยู่ได้ ขอขยายความจากคลิปที่แล้วนะคะ ชีวิตก็คือขันธ์ห้า ย่อลงมาอีกก็คือรูปและก็นามนี้ทั้งหมด ส่วนจิตเดิมแท้จะอยู่เหนือรูปและนาม แต่อยู่ในรูปและนามนี้ เปรียบให้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะคะ เช่น นายกรัฐมนตรี ให้แทนตัวจิตผู้รู้ ส่วนรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ ก็เปรียบเสมือนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ที่เหนือกว่านั้น ก็คือพระมหากษัตริย์ ก็เปรียบเสมือนจิตประธาน จิตเดิมแท้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในประเทศเดียวกัน ส่วนประชาชนก็คืออารมณ์อาการต่างๆที่ร้อยแปดพันเก้าในประเทศนี้ค่ะ เช่นนะ พอเวลานายกมีนโยบายออกมาหนึ่งนโยบายก็จะส่งไปทางคณะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ เสร็จแล้วก็มีผลมาใช้กับประชาชน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้จิตประธานหรือจิตเดิมแท้เนี่ยไม่ได้ยุ่งอะไรด้วยเลย ก็ให้นึกเห็นภาพชัดๆว่า กรณีที่จิตจบหรือบรรลุไปแล้ว ถึงไม่มีพระมหากษัตริย์แล้ว แต่นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีต่างๆ หรือว่าประชาชนก็ยังมีชีวิตอยู่ที่จะดำเนินตามหน้าที่ของตัวเองอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าประเทศก็ยังดำเนินไปอยู่ ยังต้องเดินหน้าต่อ จนกว่าจะจบไปหนึ่งวาระทั้งหมดก็คือจบไปหนึ่งชาติ กรณีจิตจบก็ไม่ต้องมาวนซ้ำอีก อีกตัวอย่างนะคะ พระอรหันต์ที่ท่านบรรลุแล้ว ท่านก็ยังคงต้องออกบิณฑบาตเพื่อดำรงธาตุขันธ์ของท่านจนกว่าจะทิ้งขันธ์ ทีนี้ส่วนชีวิตเนี้ยก็จะเกี่ยวกับโลกล้วนๆละ เมื่อเราเรียนรู้ระบบแล้ว เราจะดำเนินทางโลกหรือว่าทางธรรม แต่ทุกชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่ออยู่ดี จนกว่าจะตาย ทีนี้ถ้าตายก็จะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณล้วนๆแล้วค่ะ ชีวิตหลังความตาย ว่าทำอะไรมาบ้าง สมอะไรไว้บ้าง ตัวตัดสินจริงๆ คือหลังความตายนะคะ เมื่อตายแล้วจะรู้ได้เองว่าตัวเองจบจริงหรือไม่ ตัวเองออกจากระบบได้จริงไหม อย่าลืมนะ ตายแล้วไม่มีสมองนะคะ คิดอะไรไม่ได้นะ คิดอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ได้นะคะ ไปตามสิ่งที่สะสมเป็นกลุ่มก้อนแบบนั้น ประเด็นนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะคะว่าไม่มีอะไรผิดหรือถูก ไม่ได้ให้หลงหรือว่าไม่หลง หนังสือคู่มือสามัญประจำบ้าน ไม่ได้พูดให้ใครหลงหรือไม่หลง เพียงพูดให้เข้าใจความจริงในการดำเนินชีวิต ใครจะดำเนินชีวิตไปทางไหน มันก็เรื่องของแต่ละบุคคลค่ะ เราพูดในประเด็นของการใช้ชีวิตที่ยังต้องกินต้องใช้ ที่ทุกคนยังต้องเผชิญใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่าย ค่าเน็ต ก่อนจะออกนอกจักรวาล เอาความจริงตรงนี้ให้เข้าใจตรงกันก่อน เอาความจริงตรงนี้ให้ได้ก่อน น้ำมันลิตรละ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็โดนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นต่างดาวมาอยู่ในร่างมนุษย์ เชื่อมต่อ Higher Self อะไรยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็โดนปัจจัยสี่พื้นฐานของความเป็นมนุษย์ นี่แหละความจำเป็น ผู้ช่วยให้รอดคือตัวเราเองนะคะ Key of Life แปดแปดแปด กุญแจทางออกของชีวิต เข้าใจให้ตรง เข้าใจของระบบชีวิตจริงๆ เปิดดวงตาธรรมค่ะ ดวงตาแห่งความจริงก่อน และดวงตาทุกดวงของแต่ละคนก็จะเปิดออกเอง แอดมินพูดถึงชีวิต และก็ไม่ขอก้าวล่วงว่าจิตวิญญาณของพวกท่าน จะไปในทิศทางไหน เลือกที่จะมาทำอะไร หรือไปที่ใด เอาเป็นว่าจะอยู่อย่างไรให้การเงินการงาน สุขภาพมันเบาขึ้น มันคือก้าวแรกของชีวิตค่ะ เมื่อเรารู้ชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะรู้จักระบบของชีวิตด้วย เมื่อแจ่มแจ้งในระบบ จะเล่นในระบบอย่างไงก็ได้ ที่ไม่กระทบระบบ เมื่อดำเนินไปถึงจุดหนึ่ง เราจะเห็นทางออก เราจะเห็นทางออกจากระบบด้วยตัวของเราเอง เราจะรู้ว่ามันคือระบบที่ซ้ำซากจำเจ เมื่อเรียนรู้ความซ้ำซากจำเจนี้แล้ว เมื่อเรียนรู้ความซ้ำซากจำเจจนตระหนักแล้ว ทางออกจากระบบก็อยู่ตรงหน้าของทุกคนค่ะ เรียนรู้สมมุติเพื่ออยู่กับสมมุติ โดยไม่ถูกสมมุติครอบงำ อยู่กับโลกแบบไม่ติดโลกอะค่ะ หนังสือเล่มนี้ช่วยวางรากฐานให้ในระดับการใช้ชีวิต ระดับที่ทุกคนสามารถใช้ได้เลย ทำให้ชีวิตเกิดความสงบสุข ความปกติสุขมากขึ้น ไขว่คว้าน้อยลง การปรุงแต่งน้อยลง หาสิ่ง support ในชีวิตง่ายขึ้น ในเล่มนี้มีจุดประสงค์เพียงเท่านี้ค่ะ รักเสมอนะคะ